ยาผู้ยกเป็นอยู่เขา
ก็เอาชูมาพูดเชยข้างโชดหันเจ้าก็ดี อืม แล้วมันยอดลงนี้
ยาวอยู่ดอกอันนี้ก็ดีครับชาติได้ซื้อ
พายกับช่องเกตก็ได้อยู่หรอ เออ
กดก่อนตัวนี้
ยาวอยู่รอบพายนะพูดพูดนั่นชัน
เอาช่องเกตพายต่อกันเลยก็เขวนเอาเออ
เฮ้ย
อ๋อ
มันยาวพอแล้วบ่นี่ ถ้าหากว่านั่น
เออกันห้อยได้ก็ห้อยหันแล้วลูด
ว่าโลด
นี่ เนี่ย
เจ้าก็นั่งหัน เบิ่งชะก้อนจังลั่นเนี่ยมันยังฮับกันยังลั่น
ยายเอามา พ่อนะ
ใหญ่ตัวนี้ใหญ่ตัวนี้
จัดนั่นยายเอามาโนพี่
อ้าวใหญ่ตัวนี้ออกไปเอา
มันบ่มีบอนไว้แล้วก็นั่น
เกตลงมาตุน
บ่ได้มันจีกมันก็จีกแล้วมันห้องก็ห้องอยู่นี่แหละยาก็ใช้ก็คือเก่าแล้ว
อันนี้ เออ
แล้ววางเขาไม่ได้เอามา
มันยังอันนี้
อันนั้นก็ปลาพุ่นปลาแล้ว
อืมเอา เขาลั่นเขาชูไปที่บัดนี้
อืม
เอาจักก่อนมันชุดกันลั่นเลย ที่เฮาชูไปที่กันลั่น
ดังอยู่เด้ ดังอยู่ได้กี่ดีชามบาท
เอาอี อ่านคือมากินลาบโง่อยู่
โง่มันตัวหนึ่ง
โอ้
มัน มันบ่มีของนิ้วมือก็มีแต่ลังทุบกระดูกชื่อฉีดมันไปหมดแล้ว
เออ
อ่ะพร้อมพากันตั้งอกตั้งใจเด้อ
จับของอยู่กัน
ไหว้พระรับศีลเข้าสู่พิธี อ่ะก้มกราบลงสามครั้ง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาเคกาเมจารุเปกิลิสิลาตาเตจันตาริเควิมเนติเประเท ตารุวนาคาเนเคหาวตุหิมเกเตปมจายันตุเทวา สาลาธาลาวิสาเมยัคขคตปนคาติจันตาสันติเกยังมุนีวรวจนังสาตโวเมสุนันตุธัมมัสสานวะกโล อายัมปตันตาธัมมัสสานวะกโลยัมปตันตาธัมมัสสานวะกโลยัมปตันตา ธัมมัสสานวะกโลยัมปตันตาสาธุสาธุดูลาเทวดาเจ้าทั้งหลายอันใจยังอยู่ในทุกภูมิไม่ไปพนมทุกเฮหอมเตือนธรรมทุกทนำวังฟ้า ในอรัญญาทั่วประเทศเขตใต้ฮอลลีปีทางเหนือแม่นปาไดปาดางทางกำไปใส่กรุงศรีอยุธยา กำไปขัวแดนแก้วเป็นเขตพร้อมทั้งกับภูมิเทพเจ้าอันเผาหักษาสถานที่บ้านเรือนแห่งนี้ก็ขออาราธนาอัญเชิญเข้ามาณที่นี้เพื่อสดับมาฟังธรรมเทศนาดอมภูมิกาทั้งหลายเมื่อทุกตนทุกองค์ก็ข้าเทิน สาธุสาธุสาธุพุทธพุทธบูชาธรรมพุทธบูชาสังฆพุทธบูชาจิตังมละมุพังงังปุเสสามาสา อิมินา สักกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ อิมินา สักกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ อิมินา สักกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ โอกาสาวันทามิภันเตเจติยังสาพังสัพพทาทาเนสุปริติตัง สาลีลิกธาตุมหาโพธิงพุทธรูปังสกลังสตา วาจาสามานาสาเจววันทาเมเตตถาคเตสยเนอาสเน ทาเนคามเนจาปิสาปาทา โอกาสาวันทามิภันเตสาพังอปาราตังกมตาเมภันเตมายากตัง ปุญญังสามินาอนุโมทิตาปังสามินากตังปุญญัง ทาตาพังสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิวันทามิภันเต สาธุสาธุมายังภันเต วิสุงวิสุงรกนาทายา ติสลาเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามาทุติยัมปิมะยังภันเต วิสุงวิสุงรกนาทายาติสลาเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามาตาติยัมปิมะยังภันเต วิสุงวิสุงรกนาทายาติสลาเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามาสาธุฝูงหมู่ขน้อยทั้งหลายขอสมทานศีลา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิติตัง
สาธุมะพันเต
ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาตนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิสาจลเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิสาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุลาเมรยมัสสะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัสสปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สาธุอิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติยันติสีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุพันเต รัตนะตัวนี้เลยหรือเปล่า
ผมพาก่อน
อ่ะพร้อมพากันย่อ ผ่าไกลเด้อเออจับเอามือกาดนั่นนบกาดใส่โลดก็ได้ เออนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
พุทธคุณัง
พุทธคุณัง
อโหพุทโธ
พุทโธ
คุณพระพุทธเจ้า
คุณพระพุทธเจ้า
เป็นที่พึ่งของเฮา
เป็นที่พึ่งของเฮา
ธัมมคุณัง
ธรรมะคุณัง
อาโหธัมโม
อาโหธัมโม
คุณพระธรรมเจ้า
คุณพระธรรมเจ้า
เป็นที่พึ่งของเฮา
เป็นที่พึ่งของเฮา
สังฆคุณัง
สังฆคุณัง
อาโหสังโฆ
อาโหสังโฆ
คุณพระสังฆเจ้า
คุณพระสังฆเจ้า
เป็นที่พึ่งของเฮา
เป็นที่พึ่งของเฮา
พุทโธเมนะโถ
พุทโธเมนะโถ
ธัมโมเมนะโถ
ธัมโมเมนะโถ
สังโฆเมนะโถ
สังโฆเมนะโถ
ปัสสวาท
ปัสสวะ
อัสสวาท นิสวาท
นิสวา
ดินน้ำไฟลม
ดินน้ำไฟลม
หอมปีหอมม
ความที่เฮามี
ี สาธุสาธ
สาธุสาธุ
ุ ของทาน
ของทาน
ของพวกหมู่ขน้อยทั้งหลาย
ของพระน้อยทั้งหลาย
ขอให้เป็น
ให้เป็น
ผลทาน
ผลทาน
อันบริสุทธิ์
อันบริสุทธิ์
และสิ้นไป
และสิ้นไป
ซึ่งกองกิเลส
คือกองกิเลส
เครื่องดองสันดาน
เครื่องดอกสันดาน
นิพพาน
นิพพาน
เรียกว่าพระนิพพาน
เรียกว่าพระนิพพาน
ในอนาคตการ
ในอนาคตการ
เบื้องหน้านั่นเถ
เบื้อิงหน้านั้นเถิด
น อายงเทต
อายุงทิติ
ิ วันนังเทติ
วันนังเทติ
สุขังเทติ
สุขังเทติ
พลังเทติ
พลังเทติ
อานาคเตกะเล
อนาลติกเล
หิเมหิยัง
เมหิยัง
กะติยันตัง
เหติยันตัง
อายัสสะเทติ อาญาจะเทถะ สัพพมุลละโห ศีละทานัง สีลัง ทานังเม
อานังเม
ปาริสุทธัง
ปริสุทธัง
อุจละจิตตัง
อุจจระจิตตัง
นิพพานัง
นิพพานัง
ปรมังสุขัง
ปรมังสุขัง
นิพพานา
นิพพานา
ปัจจโยโหต
ปริโนุสโหตุ
สาธุสาธ
สาธุสาธุ
ุ ของทาน
ทาน
ของพวกหมู่ขน้อยทั้งหลาย
ของหมู่กันหน่อยทั้งหลาย
มีหลายบ่น้อย
มีหลายบ่น้อย
ใจบ่เกียดคอยมามัว
ใจบ่เกียดก่อยมามั่ว
ย่อขึ้นใส่หัวถวายทอด
ยกขึ้นถวายถวายทอด
นาเกี้ยงปอดจิตใจเหลื่อมใสด
นาเพียงปวดเหลือมใสจิตใจดี
ี ขอให้นางธรณีจำจือ
ขอนั้นนะตอนนี้ฉันชื่อ
หมายสื่อไว้ทุกคน
ให้ชื่อว่าทุกคน
พร้อมทั้งนายกุมพล
คนหน้ากุพล
กุมพันทั้งสี
ของพันทั้งสี่
่ ทุกที่พร้อมอินพรม
ทุกที่ชอบอินพรม
ขอจงลงมานิยม
ขอจงลงนิยม
ซึ่งของทาน
ซึ่งของทาน
และศีลธรรมพร้อม
และศีลธรรมความพร้อม
พวกหมู่ขน้อยทั้งหลาย
พวกมุขน้อยทั้งหลาย
มีใจอ่อนน้อม
มีใจอ่อนน้อม
จึงได้ย่อมาถวายทาน
จึงยมาถวายทาน
ส่งถึงดวงวิญญาณ
ทรงจงดวงญาณ
ท่านผู้มีพระคุณทั้งหลาย
ท่านผู้มีพระคุณทั้งหลาย
หมายมี
หมายมี
แม่เฒ่ามาน
แม่เท้ามาน
พ่อเฒ่าเคน
พ่อเฒ่าเคน
พระเท้าเคน
ผู้ที่ได้ล่วงลับ
ที่ได้ล่วงลับ
ไปแล้วนั้น
ไปแล้วนั้น
ขอจงได้มา
ขอจงได้มา
อนุโมทนา
อนุโมทนา
หับเอา
หามเอา
กุศลผลทาน
กุศลผลทาน
ที่พวกลูกและหลาน
ลูกและหลาน
ได้อุทิศไปให้แล้วนี้
แต่พระพิไป
เหมือนดังตน
เหมือนดังตน
ได้กระทำเอง
ได้กระทำเอง
ถ้าหากว่า
ถ้าหากว่า
ยังบ่ทันรู้จัก
บ่ทันรู้จัก
ยังบ่ฮับฮู้
ยังบ่ฮับฮู้
ยังมาบ่ได้
ยังมาบ่ได้
พวกหมู่ขน้อยทั้งหลาย
พวกน้อยทั้งหลาย
ขออัญเชิญ
ขออัญเชิญ
เทพยุดาเจ้าทั้งหลาย
เจ้าทั้งหลาย
ผู้ที่มีฤทธิ์เดช
ที่มีฤทธิ์เดช
จงได้ไปบอก
จงได้ไปบอก
ซึ่งญาติพี่น้อง
ซึ่งญาติพี่น้อง
ของฝูงข้าทั้งหลาย
ของผู้ข้าทั้งหลาย
หมายมีชื่อว่า แม่เฒ่ามาน
แม่เฒ่ามาน
ผู้เป็นแม่
ผู้เป็นแม่
ผู้เป็นป้า
ผู้เป็น
ผู้เป็นเอื้อย
ผู้เป็น
ผู้เป็นน้อง
ผู้เป็นน้อง
พ่อเฒ่าเคน
พ่อเฒ่าเคน
ผู้เป็นพ่อเฒ่า
เป็นพ่อ
ผู้ที่เป็นพ่อ
เป็นพ่อ
ผู้เป็นน้าบ่าว
เป็นน้าบ่าว
ผู้เป็นอาว
เป็นอา
ของพวกหมู่ขน้อยทั้งหลาย
ทั้งหลาย
ที่ล่วงลับไปแล้วนั้น
ที่ล่วงลับไปแล้ว
จงได้มา
ได้มา
อนุโมทนา
อนุโมทนา
หับเอา
เอา
กุศลผลทาน
กุศลผลทาน
ที่พวกหมู่ขน้อยทั้งหลาย
ทั้งหลาย
ได้อุทิศไปให้แล้วนี้
ได้อุทิศไปให้แล้ว
เหมือนดังตน
เหมือนดังตน
ได้กระทำเอง
ได้กระทำเอง
ถ้าหากว่า
ถ้าหากว่า
ท่านทั้งสอง
ท่านทั้งสอง
ได้หับแล้ว
ได้หับแล้ว
ถ้าหากยังตกทุกข์
ถ้ายังตกทุกข์
ขอให้ท่านทั้งสอง
ท่านทั้งสอง
จงพ้นจากทุกข์
พ้นจากทุกข์
ถ้าหากว่า
ถ้าหากว่า
ท่านทั้งสอง
ท่านทั้งสอง
ได้หับสุขแล้ว
หับสุขแล้ว
ขอให้ท่านทั้งสอง
ขอให้ท่านทั้งสอง
สุขสุขยิ่งขึ้นไป
สุขยิ่งขึ้นไป
ปรารถนาสิ่งใด
ปรารถนาสิ่งใด
ให้ได้ดังใจปรารถนา
ใจปรารถนา
อีกประการหนึ่ง
อีกประการหนึ่ง
ขอให้
ขอให้
พวกข้าน้อย
พวกข้าน้อย
ที่เป็นลูกหลาน
เป็นลูกหลาน
ที่อยู่ทางเบื้องหลัง
อยู่ทางเบื้องหลัง
จงปราศจาก
ปราศจาก
ความทุกข์ให้เข็ญใจ
ให้เข็ญใจ
ให้ทรัพย์อัปปัญญา
สัพพัญญา
โพยภัยพยาโรคา
ภัยพยาโลก
ขออย่าได้มีมา
ขอจะได้มี
เบียดเบียน
เบียดเบียน
พวกหมู่ข้าน้อย
พวกหมู่ข้าน้อย
ทั้งในชาตินี้
ในชาตินี้
และชาติหน้า
และชาติหน้า
หมดทุกตนทุกคน
ทุกตนทุก
ก็ข้าเถิน
ข้าเถิด
สาธุสาธุ
สาธุสาธุ
สาธุ
สาธุ
ปริสุทโธอนุโมทามินี่เคนโลดเคนในสององค์นี่โลดนี่
เขียนพนบ
เออเคนให้เพิ่นอบโลดย่อโลดย่อเข้าไป
ย่อยื่น
เออพากันหมู่เข้าไปคันเข้าไปโลดเออเออให้เพิ่นอบผ้าให้เออเออตั้งหานตั้งลง
ย่อ
เออ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะวิปติปติงพหายะสัพพสินติกิยาสัพพทุกขวินาสายะปริตังพุทธมังคารังวิปติปติงพหายะสัพพสัมปติจิยาสัพพปัญญาวินาสายะปริตังพุทธมังคารังวิปติปติงพหายะสัพพทุกขะ
สปะโลกา
สัพพโรคาวินาสายาปริตังพุทธมังคารัง โหลดจากซ้ำคนเดียวตลอด นี่ลืมไต่ไฟนี่
มาไว้แล้วบันจะว่า
ธรรมัสสวนา